ราคาวัวตกต่ำเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง จะปรับแนวทางการเลี้ยงอย่างไรให้อยู่รอดในปัจจุบันมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ เพราะถือว่าเป็นช่วงที่ราคาวัวตกต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีก็ว่าได้ ก็จะเห็นว่าในปัจจุบันนี้นะครับวัวนี้ถูกมากนะครับ หลายคนก็ เลิกเลี้ยงวัว บางคนก็ขายฟาร์ม ขายวัวยกคอกเลิกเลี้ยงไปเลยก็มีนะครับ แต่บางส่วนก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ถามว่าทำไมบางคนถึงต้อง เลิกเลี้ยงนะครับ แต่บางคนก็ยังเลี้ยงได้อยู่เพราะอะไรนะครับ จากวิกฤตราคาวัวในช่วงนี้ก็จะเห็นว่านะครับ คนที่จะเก็บหนักที่สุดก็คือคนที่เลี้ยงวัวสวยงามนะครับ ก็คือเลี้ยงวัวงามนั่นเองนะครับ ถ้าคนที่มีเงินก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าคนที่มีเงินไม่มากนะครับแล้วไปซื้อวัวงามมาเลี้ยง อันนี้ก็จะเก็บหนักนะครับ เพราะว่า ราคาวัวเนี่ยจะตกลงมากนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับวัวอาจจะราคา เป็นแสนนะครับ80,000 90,000 ถึงแสนนะครับวัวงามปัจจุบันนี้ ก็จะเป็นวัวราคาเนื้อนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทประมาณนี้นะครับ แต่นี่คือ พ่อค้าเขาซื้อนะครับ เขาไม่ได้มาดูว่าวัวงามหรือไม่งาม วัวมีตำหนิ สีอะไรเนี่ยเขาไม่สนครับ เขาสนแค่ว่า วัวมันอ้วนหรือไม่นะครับ ซึ่งพ่อค้าที่เขาซื้อไปนะครับ มันก็จะมีซื้อไป เข้าโรงเชือดเลยนะครับ หรือซื้อไปขุนก่อนนะครับ เขาก็ต้องดูว่าวัวตัวเนี้ย ขุนประมาณสัก 3-6 เดือนเนี่ยมันจะได้ราคากี่บาทวัวในช่วงนี้พ่อค้าเนี่ยเขาจึงดูที่ ความอ้วนหรือน้ำหนักเป็นหลักนะครับ ว่า ซื้อไปแล้วมันจะสามารถเอาไปชำแหละเนื้อได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็มองว่านะครับในการเลี้ยงวัวสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องเลี้ยงวัวเนี่ยให้วัวอ้วนนะครับ ถ้าวัวอ้วนแล้วสีอะไรตำหนิอะไรพ่อค้าเขาไม่สนนะครับเขาสนแต่ว่ามันอ้วนเอาไปขายจะได้ราคาดีแค่นั้นเองนะครับ ในการปรับตัวของคนเลี้ยงวัวนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาปัญหาที่เราเจอในปัจจุบันนะครับ มาสรุปเป็นแนวทาง สำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ ว่าเราทำยังไง ถึงจะอยู่รอดนะครับ เราก็ต้องมา เรียนรู้นะครับ เอาประสบการณ์ในครั้งนี้มาใช้เป็นแนวทางในอนาคตนะครับ แนวทางในการปรับตัวนะครับในการเลี้ยงวัวในอนาคตนะครับสิ่งแรกเลยนะครับ คือเราต้องมีที่เลี้ยง มีแปลงหญ้าที่ต้นทุนต่ำนะครับ หมายความว่า ในการเลี้ยงวัวนะครับ สิ่งสำคัญสุดคือหญ้านั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่มีหญ้านะครับ เราคิดว่าเราจะ ซื้ออาหารข้นผลิตอาหารเอง อย่างเช่นเครื่อง MRT พวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีต้นทุนพอสมควรนะครับ ถ้าราคาวัวดีๆนะครับ ราคาวัวมันแพงเนี่ยเราก็เลี้ยงได้ แต่ถ้าราคาวัวมันตกต่ำแบบนี้นะครับ รับรองว่าเราขาดทุนแน่นอนครับ ถ้าเราจะซื้ออาหารข้น เพราะว่าวัวเนี่ยมันกินเยอะนะครับมันกินเยอะ แล้วก็กินทุกวันนะครับ แล้วการเลี้ยงวัวเนี่ยมันไม่ใช่เลี้ยงแค่3 เดือน 6 เดือนนะครับ แต่มันเป็นการเลี้ยงระยะยาว ถ้าต้นทุนอาหารเราสูงนะครับ เราก็จะอยู่ไม่ได้เห็นว่าช่วงนี้ ฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้นทุนอาหารเนี่ยมันแพงนะครับ ถ้าวัวเป็น 50-60 ตัว ถ้าไม่มีหญ้านะครับรับรองว่า ไม่อยู่ไม่รอดแน่นอนนะครับ เพราะวัวมันกินเยอะ แล้วต้องกินทุกวันนะครับ ถ้าอาหารไม่เพียงพอวัวมันจะผอมนะครับ พอวัวผอมเนี่ยมันไม่เป็นราคาเลยนะครับ จากวัวสวยๆก็กลายเป็นวัวโครงครับ จะราคาถูกมากนะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าวัวมันผอมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เจ็บป่วย โอกาสที่จะตายก็สูงนะครับ ถ้าเกิดวัวผอมเนี่ยเจ้าของวัวก็จะเริ่มหดหู่ใจแล้วนะครับ ดังนั้น เรื่องของอาหารเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในการ เลี้ยงวัวนะครับ เราต้องมีแปลงหญ้า แปลงหญ้านี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นต้องเป็นแปลงใหญ่ๆก็ได้นะครับ ช่วงที่เราทำนาเนี่ยเราก็อาจต้องมี แปลงหญ้าต้องมีการปลูกหญ้าไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเราก็ปล่อยเลี้ยงตามทุ่งนาได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่สำคัญสุดคือเราต้องมีหญ้าให้วัวกินตลอดทั้งปีนั่นเอง เราถึงจะอยู่ได้นะครับ อันที่2นะครับ คอกวัวก็ต้องพอดีนะครับ กันฝนกันน้ำท่วมได้นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าคอกแฉะ วัวมันก็จะไม่ได้นอนวัวมันก็จะผอมนะครับ หรือคอกวัวมันแออัดเกินไปนะครับ วัวมันก็จะมีโอกาสที่จะติดโรคได้นะครับดังนั้นคอกวัวเนี่ยต้องพอดีครับ ให้วัวสามารถ มีที่เดินครับ เวลาฝนตกก็กันฝนได้นะครับ ส่วนกันแดดไม่มีปัญหานะครับวัวเนี่ยตากแดดได้อยู่แล้วนะครับ ข้อที่3ก็คืออย่าซื้อวัวแพงจนเกินไปนะครับ ในการซื้อวัวมาเลี้ยง ก็ให้เราคิดถึง ราคาเนื้อเป็นหลักนะครับ ถ้าเราซื้อวัวแพงจนเกินไปนะครับ ก็จะมีโอกาสขาดทุนสูงนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะซื้อวัวมาเลี้ยงครับเป็นวัวแม่นะครับน้ำหนักประมาณ300กิโลกรัมนะครับ ก็ให้เราตีไปเลยว่าประมาณโลละ60 บาทนะครับ60คูณ300นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 18,000นะครับเพราะนั้นถ้าเราจะซื้อวัวนะเราก็ควรจะซื้ออยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 เนี่ยอันนี้ก็โอเคครับ แต่ถ้าเราไปซื้อวัว แพงๆครับ เช่นเรามองว่าวัวตัวเนี้ยมันน้ำหนักประมาณ300กิโลนะ แต่เราชอบมันสวยมันอะไรนะครับ มันเลือดสูงอะไรพวกนี้นะครับ เราจะซื้อราคาประมาณ 50,000 เงี้ยนะครับ โอกาสก็ขาดทุนก็จะมีสูงนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงวัวนะครับ กว่าที่เราจะ ได้ทุนคืนมันครับ ก็คือ1เลี้ยงขุน2เลี้ยงเอาลูกนะครับ ถ้าเราซื้อวัวมาแพงๆนะครับ เลี้ยงไปสักปีหนึ่งเลี้ยงไม่ไหวนะครับเวลาไปขาย ก็ ราคามันคงไม่ถึง 50,000 นะครับเวลาที่พ่อค้าซื้อเขาก็จะตีราคาประมาณราคาเนื้อนะถ้าเราซื้อแพงจนเกินไป เราก็จะขาดทุนตั้งแต่แรกนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือเริ่มเลี้ยงจากน้อยไปหามากนะครับก็อย่าโลภมากจนเกินไปนะครับเราต้องเข้าใจว่า เราเลี้ยงวัวเนี่ย3 ปีแรกเนี่ยเราจะเลี้ยงวัว3 ปีหลังวัวถึงจะเลี้ยงคนนะครับ แรกวัวเนี่ยมันจะออกลูกทุกปีนะครับ ถ้าเราซื้อมาเยอะๆนะครับซื้อมาเยอะๆ บางทีเราอาจจะเลี้ยงไม่ไหวนะครับหรือพอเราเลี้ยงไปนะครับมันออกลูกนะครับมันออกลูกวัวมันก็จะมากขึ้นนะครับ พอมันออกลูกนะครับพอวัวมากขึ้นบางคนก็จะเลี้ยงไม่ไหวก็ต้องขายออกนะครับถ้าวัวแพงก็ดีไปแต่ถ้าวัวมันถูกนะครับ เราก็จะขายแบบราคาถูกนะครับเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหว ราคาถูกก็ต้องขายเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวนั่นเองนะครับดังนั้น ให้ดีครับเราให้เริ่มเลี้ยงจากน้อยไปหามากนะครับอาจจะซื้อ มาเลี้ยง จาก เริ่มต้นครับจากวัวแม่ลูกนะครับซื้อมาเลี้ยงหรือวัวแม่สาวก็ได้นะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมา เดี๋ยวมันก็จะออกลูกเองนะครับแล้ววัวมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราเริ่มจากน้อยไปหามากเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ครับเรียนรู้วิธีการเลี้ยงวัว เรียนรู้วิธีการผสมพันธุ์นะครับมีการพัฒนาสายพันธุ์พวกนี้นะครับ แม่นี้เอาผสมกับพ่อนี้ลูกเป็นแบบนี้นะครับพวกนี้มันก็จะเกิดการเรียนรู้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรา ยกเว้นเลี้ยงขุนครับถ้าเราคิดว่าเราจะเลี้ยงวัวขุนก็โอเคนะครับก็คือเลี้ยงขุนเนี่ยมันเป็นการเลี้ยงระยะสั้นนะครับ3 เดือนถึง6 เดือนเราก็ซื้อเยอะๆเอามาขุนได้แต่ถ้าเราจะเลี้ยงวัวแบบปกตินะครับหรือเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับก็เริ่มจาก น้อยๆก่อนครับเดี๋ยวมันก็จะออกลูกเรื่อยๆนะครับต่อไปข้อที่5นะครับ ต้องมีทุนสำรองมีอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมในช่วงแรกนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าจะเลี้ยงวัวเป็นอาชีพหลักนะครับ ใน3 ปีแรกเนี่ยถ้าไม่มีเงินสำรองนะครับไม่มีรายได้เสริมเราก็จะอยู่ยากนะครับ เพราะว่า3 ปีแรกเนี่ยแทบจะไม่ได้กำไรจากการเลี้ยงวัวเลยนะครับ เราจะเริ่มได้กำไรก็ประมาณ3 ปีหลังไปแล้วครับที่วัวมันออกลูกออกหลานนะครับเราถึงจะมีรายได้จากการเลี้ยงวัวนะครับนั้นช่วงปีแรก ถ้าเราไม่มีทุนมากพอนะครับเราก็จะอยู่ยากในการเลี้ยงวัวครั้งแรกครับเราจะต้องเตรียมเงินไปด้วยนะครับเตรียมเงินสำรอง ที่เราจะใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือ ใช้จ่ายในการเลี้ยงวัวเพราะว่าในการเลี้ยงวัวมันก็จะต้องมีรายจ่ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีทุนสำรองเราก็จะยืนระยะได้ยาวนะครับ เพราะว่าบางครั้ง เราก็จะเป็นต้องใช้จ่ายในการดูแลวัวนะครับข้อ6นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับเราต้องรู้จักศึกษาหาความรู้นะครับ วิธีการดูแลวัวเจ็บป่วยนะครับถ้าวัวป่วยเราจะดูแลยังไงหรืออาจจะต้องฉีดยาเป็นพวกนี้ก็จะดีนะครับจะลดต้นทุนได้มากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงอย่างเดียวไม่มีความรู้นะครับวัวมันป่วยเราไม่รู้วัวอาจจะตายได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าป่วยเรารู้จักฉีดยานะครับฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิ ยาแก้อักเสบพวกนี้ เราก็จะประหยัดได้นะครับเพราะว่าถ้าให้หมอมาฉีดนะครับก็ตัวละประมาณ100 บาท ถ้าเรามี10 ตัวก็เป็นพันแล้วนะครับปีหนึ่งเราก็ฉีด 1-2 ปีหนึ่งเราก็จะต้องฉีดประมาณ 2-3 ครั้งนะก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะถ้าเรามีวัวเยอะๆนะครับเราก็ควรจะศึกษาหาความรู้เรื่องการดูแลวัวแล้วก็ การฉีดยาวัวนะครับอันนี้ก็จะ ลดต้นทุนได้นะครับข้อที่7นะครับก็คือเลี้ยงวัวให้เหมาะกับตัวเองนะครับเราจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนเลือดสูงแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ถามว่าแต่ละสายวัวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะดูแลต่างกันนะครับการเลี้ยงก็จะยากง่ายต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันก็จะเลี้ยงง่ายนะครับพวกนี้มันจะกินเก่งกินไม่เลือกและเป็นวัวที่กินไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับ เราก็เลี้ยงหลายๆตัวได้นะครับวัวพวกนี้มันจะเลี้ยงง่ายนะครับแต่ถ้าเราจะเลี้ยงวัวเลือดสูงนะครับเลี้ยงวัวพันธุ์ผสมหรือวัวเลือดสูงนะ การดูแลมันก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าวัวพันธุ์เลือดสูงๆนะก็จะดูแลยากกว่าวัวไทยนะครับ แล้ววัวสายพันธุ์ตัวใหญ่นะครับมันก็จะกินเยอะนะครับก็ต้องมีค่าอาหารเยอะนะครับดังนั้นเราต้องดูว่าเราจะเลี้ยงไหวหรือไม่นะครับมีอาหารเพียงพอหรือไม่ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันตัวใหญ่ตัวสวยนะครับเพราะว่ามันได้กินดีนะครับได้กินหัวอาหาร แต่พอมาเลี้ยงกับเรา ถ้าเราไม่มีอาหารให้เพียงพอมันก็จะผอม พอวัวผอมจากวัวสวยมันก็กลายเป็นวัวไม่สวยไปเลยนะครับ จากราคาแพงก็ราคาถูกไปเลยนะครับดังนั้นเราต้องดูว่าเราเลี้ยงไหวหรือไม่นะครับสำหรับวัวตัวใหญ่ ถ้าเราเลี้ยงไม่ไหวนะครับเราก็เริ่มจากวัวไทยไปก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น แนวทางครับในการเลี้ยงวัวว่าเราจะเลือกสายพันธุ์ไหนนะครับบางทีเราจะเอาตามที่เราชอบก็ไม่ได้นะครับเราชอบวัวแบบนี้ วัวตัวใหญ่ตัวงามแต่เราต้องว่าเราเลี้ยงไหวหรือไม่นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญสุดก็คือ ในการเลี้ยงวัวนะครับเราควรจะเลี้ยงวัวต้นน้ำหรือวัวกลางน้ำเองนะครับ ถ้าเราเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับถ้าเป็นตัวผู้นะครับเราก็ อายุสักประมาณ ปีครึ่งถึง2ปี เราก็เอาไปขุนนะเอาวัวลูกคอกเราเนี่ยไปขุนนะ เราก็จะมีโอกาสได้กำไรสูงนะครับเพราะว่าเราลดต้นทุนในการซื้อวัวมาขุนครับ เอาวัวลูกคอกไปขุนเองเนี่ย แต่โอกาสที่จะได้กำไรเนี่ยก็จะมีสูงเลยนะครับ ถ้าเป็นวัวตัวเมียเราก็เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับถ้าเป็นวัวตัวผู้เราก็ไปขุนเองเนี่ยมันก็จะได้กำไรเยอะนะครับ ดังนั้นในการเลี้ยงวัวนะครับก็ต้องดูว่าเราจะเลี้ยงแบบไหนนะครับถ้าเกิดเราขุนวัวลูกคอกเนี่ยรับรองว่า ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับก็เป็นแนวทางนะครับจากประสบการณ์ครับที่ผมเจอวิกฤตนะครับในช่วงราคาวัวที่มัน ถูกนะครับ ก็มีเพื่อนฝูงหลายคนครับที่เลี้ยงวัวก็เจอปัญหาคล้ายๆกันนี้นะครับ หลายคนก็เลิกเลี้ยงแต่หลายคนก็ปรับตัวเลี้ยงต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมได้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ถ้าใครเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยงวัวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ